ดวงของชาวราศีเมถุนภาพรวมสัปดาห์นี้ จะมีความเคลื่อนไหวด้านความคิดและการตัดสินใจมากเป็นพิเศษ อาจมีเรื่องให้เลือกทางหรือจัดการสิ่งต่างๆหลายเรื่องในเวลาเดียวกัน เป็นจังหวะที่เหมาะกับการพูดคุยตกลง หรือติดต่อเจรจาใดๆ แต่ต้องระมัดระวังความลังเลหรือข้อมูลคลาดเคลื่อน การงานเป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นในการสื่อสาร งานที่เกี่ยวกับเอกสาร การประสานงาน หรือการใช้ทักษะเจรจา จะได้รับการตอบรับที่ดี หากคุณกำลังรอผลสัมภาษณ์หรืองานใหม่ มีแนวโน้มว่าจะได้ข่าวดี แต่ต้องระวังคนไม่จริงใจ หรือข่าวที่ทำให้คาดหวังเกินจริง คำแนะนำ อย่าหวั่นไหวกับคำพูดคนอื่นมากเกินไป ให้เน้นความชัดเจนในข้อตกลงทุกเรื่อง เงินยังไม่โดดเด่นนัก รายรับยังพอมีแต่รายจ่ายก็แฝงมาด้วย อาจต้องจ่ายเงินเพื่อเคลียร์สิ่งที่ค้างคาหรือซ่อมแซมบางอย่างในบ้าน รถ หรือสุขภาพ ควรวางแผนก่อนใช้จ่าย และหลีกเลี่ยงการให้คนอื่นยืมเงินในช่วงนี้ คำแนะนำหมั่นเช็คบัญชีและสำรองเงินไว้สำหรับเรื่องที่ไม่คาดคิด สนใจดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ราคาพิเศษ 159 บาท เฉพาะวันที่ 23-27 กรกฎาคมนี้เท่านั้น ความรัก คนโสดมีคนเข้ามาแต่ความสัมพันธ์ดูเหมือนยังไม่ชัดเจน บางคนมีเจตนาไม่ตรงไปตรงมาหรืออาจเข้ามาเพียงชั่วคราว คนมีคู่มีเรื่องให้ต้องเคลียร์กัน อาจเป็นเรื่องความไม่เข้าใจเล็กน้อย ระวังการสื่อสารผิดพลาดอย่าให้อารมณ์นำ คำแนะนำใช้เหตุผลและความเข้าใจเป็นสะพานเชื่อมใจ สุขภาพ ระวังอาการปวดหลัง ปวดหัว หรือเมื่อยล้าสะสมจากการคิดมาก พักผ่อนไม่เพียงพอ รวมถึงปัญหาเรื่องสายตาและระบบไหลเวียนโลหิต คำแนะนำพยายามพักผ่อนให้พอและอย่าจ้องหน้าจอนานเกินไป ประจำสัปดาห์ได้ไพ่ The Lover ไพ่ใบนี้สะท้อนถึงการตัดสินใจความสัมพันธ์และทางเลือกในชีวิตที่สำคัญ อาจเป็นเรื่องงาน ความรัก หรือแนวทางชีวิต คำแนะนำ จงฟังเสียงหัวใจตัวเองและตัดสินใจด้วยสติไม่ใช่ความกลัว รับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เช่น บริจาคทุนการศึกษา หนังสือหรือสื่อความรู้ ไหว้พระขอพรจากพระแม่อุมาและพระศิวะเพื่อขอพลังใจและปัญญาในการตัดสินใจ สีเสริมดวงคือสีเขียวอ่อนและสีครีม